สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมวันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าวอลลุ่มอาจจะน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดทำการของทางธนาคารสหรัฐนะเนื่องจากเป็นวัน Thanksgiving day นะครับหรือว่าขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะแต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับในเรื่องของอ่าสถานการณ์เมื่อวานก่อนนะครับทำไมราคาทองคำเมื่อวานนี้ถึงปรับตัวลงนะครับแล้วก็เช้านี้ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนะครับก็มีการประกาศข้อมูลสำคัญของทางสหรัฐนะครับสองตัวนะก็คือตัวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับปรากฏว่าตัวเลขเนี่ย ออกมาดีขึ้นนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าเค ออกมาดีกว่าทั้งคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนเลยนะครับแปลว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยตกงานน้อยลงนะครับก็เลยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่มีต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้เล็กน้อยเมื่อวานนี้นะครับรวมถึงตัวเลขยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยลงแล้วก็แย่กว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยยังคงไม่ติดลบนะยังคงออกมาเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจนะครับโดยที่ตลาดเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญกับภาคตลาดแรงงานของสหรัฐมากกว่านั่นเองเพราะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญและที่ส่งผลต่อนโยบายการเงินในอนาคตของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับนี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานนี้ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับต้องบอกว่าตลาดอาจจะซบเซาเงียบเหงาหน่อยนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปนะเป็นวันหยุดของทางสหรัฐนะครับแล้วก็วันหยุดของญี่ปุ่นด้วยเนื่องจากวันแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นสกุลเงินที่ cross ด้วย ยู เอส ดี รวมถึงราคาทองคำวันนี้วอลลุ่มอาจจะน้อยนะครับแล้วก็ตัว เจ พี วาย ด้วยนะครับก็อาจจะน้อยลงหน่อยนะเพราะว่าวันนี้น่าจะมีการประกาศก็คือปรับไปนะครับในไปที่ตลาดยุโรปนะครับก็จะเป็นตัวเลข PMI ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตหรือภาคบริการนะครับของทางเยอรมนียุโรปนะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรนะซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาดีขึ้นนะครับก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงินเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยูโรนะครับหรือว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้น ได้ในระยะสั้นๆนั่นเองก็ต้องดูว่าเราเทรดคู่ไหนกันอยู่ด้วยนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะฮะราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังคงปรับตัวร่วงลงนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็มีข่าวเข้ามานะครับรายงานเข้ามาว่า โอเปก เองนะครับก็ได้เลื่อนการประชุมที่ตั้งใจไว้ว่าจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับก็เลื่อนไปเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งเหตุผลใดๆเลยนะครับในการเลื่อนประชุมครั้งนี้นะเพราะว่านักลงทุนเองก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในอนาคตอาจจะมีการลดกำลังการผลิตหรือคงกำลังการผลิตหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่ามีปัจจัยที่มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เราต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราดูกันใน เชิงเทคนิคนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันก็ปรับตัวร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังไงผมขออนุญาตให้แนวรับแนวต้านสำคัญไว้ดังนี้นะครับแนวต้านยังคงเป็นจุดเดิมนะครับประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดหก นะครับแล้วก็ แปดสิบสี่จุดสอง นะส่วนแนวรับจะให้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดแปด แล้วก็ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับเป็นแนวรับจิตวิทยาของราคาทองคำนะครับส่วนตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ นะครับก็ยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้น เขียวขจีสดใสเลยนะครับ เนื่องจากตัวเลขภาคตลาดแรงงานสหรัฐออกมาดีนะครับ วันนี้ก็อาจจะ volume ไม่เยอะมากนะครับ volume ไม่เยอะมากก็ยังไงก็ระมัดระวังการโดนเทขายด้วยนะครับสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่วิ่งด้วยนะครับ วันนี้ยังไงนักลงทุนต้องติดตามดีๆนะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับ วันนี้ยังคงวิ่งอยู่ตามปกตินะครับ แนวต้านสำคัญเนี่ยผมขออนุญาตให้แบบนี้นะครับ โซนสำคัญเนี่ยก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยไม่มีสัญญาณตัวลงเลยและทำ new high ได้เนี่ยนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้า และ สองพันสิบหก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาได้เนี่ยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราตีด้วย trend line มองด้วยตาเปล่าเนี่ยโครงสร้างขาขึ้นเขายังไม่เสียนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะสามารถขึ้นต่อได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังความผันผวนนี้เอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้เป็นเพียงการ rebound เท่านั้นนะครับ แนวต้านสำคัญยังคงอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าแปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดหนึ่งศูนย์ นะ ส่วนแนวรับผมขออนุญาตให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าหนึ่งสอง ซึ่งมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบได้นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ volume อาจจะไม่เยอะ แต่ว่าให้ระมัดระวังเผื่อมีข่าวนอกตารางหรือว่า breaking news เข้ามานะครับ ยังไงก็ money management ดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ